สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมก็ได้ติดตามฟังข่าวนะครับในช่องนะครับ Mainstream Media นะสื่อกระแสหลักนะครับก็ได้เห็นนะถึงเรื่องของ เอ่อการก่อวินาศกรรมนะครับท่อก๊าซธรรมชาตินะครับเอ่อที่ส่งก๊าซธรรมชาติจากทางรัสเซียเนี่ยมายุโรปนะครับ ก็ตามข่าวนะก็ว่ามีการนะรั่วนะประมาณสามจุดนะครับก็คงไม่ใช่รั่วโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ยินนะข่าวนะไอ้ท่อก๊าซเหล่านี้รั่วนะมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะครับและในช่วงของ ศึกสงครามนะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางด้านสหรัฐนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ย ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการก่อวินาศกรรมนะก็คือการทำลายนะเพื่อไม่ให้ทางรัสเซีย สามารถส่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับไปทางยุโรปได้นะแม้ว่าหลายชาติในยุโรปเนี่ยนะพร้อมใจคว่ำบาตรก็ดี นะที่จะไม่ใช้ก๊าซจากรัสเซียก็ดีนะแต่ก็มีหลายชาตินะครับที่ยังต้องการนะครับก๊าซจากรัสเซีย ผมจึงตั้งประเด็นคำถามในคลิปนี้นะครับว่าใครเนาะนะที่ระเบิดท่อก๊าซธรรมชาติของรัสเซียที่ไปยุโรปนะ จะเป็นรัสเซียทำเองหรือเปล่านะหรือว่าเป็นคู่ปฏิปักษ์กับรัสเซียเป็นคนทำนะหรือจะเป็นมือที่สามใช่ไหมนะมันจะมีมือที่สามอีกใช่ไหม เราก็ต้องวิเคราะห์กันไปนะแต่จริงๆก็คือถ้าเรามองนะอ่านเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการก่อวินาศกรรมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีก็คือต้องการให้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางยุโรปนะครับบานปลายต่อไปนั่นเองนะความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างรัสเซียกับยุโรปคงทนนะถาวรต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็การศึกสงครามในยูเครนก็ยืดเยื้อต่อไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป้าหมายนะว่ามันเป็นเช่นนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ ถามว่ารัสเซียเป็นคนทำไหมนะเพื่อทำให้ความขัดแย้งระหว่างยุโรปนะบานปลายมาขึ้นนะถ้าเราวิเคราะห์ดูนะครับเพราะว่า เป็นคู่ปฏิปักษ์กันอยู่นะก็ดูถ้าเราดูเรื่องราวของการคว่ำบาตรนะครับไม่ใช่รัสเซียเป็นผู้เริ่มคว่ำบาตรนะครับแต่ทางยุโรปนะเป็นผู้เริ่มต้นคว่ำบาตรรัสเซียนะทางสหรัฐเป็นผู้เริ่มต้นในการคว่ำบาตรรัสเซียนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเหตุผลแบบนี้นะ ก็ไม่น่าเป็นไปได้นะว่ารัสเซียจะก่อวินาศกรรมนะท่อก๊าซธรรมชาติของตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของกลยุทธ์นะทางสงครามนะเพื่อสร้างสถานการณ์นะบางท่านอาจจะคิดแบบนั้น ก็จะมองได้อีกแง่มุมหนึ่งนะผมจึงไม่สรุปแล้วกันนะว่าใครนอนะเป็นคน นะก่อวินาศกรรมนะครับท่อก๊าซธรรมชาติที่เชื่อมจากรัสเซียไปยุโรปนะ แต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายชัดเจนนะใครก่อไม่ทราบแต่ว่าเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการนะให้ความขัดแย้งนี้คงอยู่ต่อไปนะต้องการให้ความขัดแย้งนี้อาจจะบานปลายมากขึ้นด้วยหนักหน่วงมากขึ้นนั่นเองนะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งติดตามข่าวมานะไม่กี่วันเนี่ยก็คือ การระเบิดนะครับของสะพานนะครับที่เชื่อมนะระหว่างรัสเซียกับแหลมไครเมียนะซึ่งรัสเซียผนวกเอามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับมัน การระเบิดนะครับของสะพานนี่นะครับก็ต้องติดตามข่าวต่อนะว่าโดนอะไรระเบิดนะจะเห็นชัดเจนว่า เกิดการระเบิดนะครับเกิดเพลิงลุกไหม้รุนแรงนะครับแล้วก็สะพานก็มีการหักนะพังตกลงมานั่นเอง เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับว่า ใครเป็นคนทำนะใครหนอเนี่ยเป็นคนทำนะการระเบิดนะสะพาน เชื่อมนะครับแหลมไครเมียนะกับทางด้านนะ รัสเซียนะ ซึ่งตามข่าวก็บอกว่าทางยูเครนนะประกาศอ้างความรับผิดชอบนะว่าตัวเองเป็นผู้สร้างเป็นผู้ทำนะครับ เราต้องไปดูว่าศักยภาพนะครับขีดความสามารถทางอาวุธของยูเครนเนี่ยสามารถนะครับยิงปืนใหญ่นะครับหรือว่า มีขีปนาวุธนะใน ระยะไกลนะขนาดไหนนะจึงสามารถจะนะเขาเรียกว่าถล่มเข้ามานะในบริเวณสะพานเชื่อมระหว่างรัสเซียกับไครเมียได้นี่ก็น่าสนใจ หรือเป็นการก่อวินาศกรรมนะครับจากหน่วยที่แทรกซึมนะแทรกแซงเข้ามานะครับอันนี้ลองติดตามดูนะหรือว่ารัสเซียจะเป็นคนทำเองนะเพื่อสร้างสถานการณ์นะครับจะเข้าไปโจมตีเพิ่มขึ้นนะในยูเครนหรือไม่นะ เอาเป็นว่านะทั้งสองเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อก๊าซธรรมชาติของรัสเซียนะครับที่ถูกก่อวินาศกรรมนะเกิดรอยรั่วขึ้นไม่สามารถส่งก๊าซไปยุโรปได้ รวมถึงการระเบิดนะครับของสะพานนะเชื่อมระหว่างรัสเซียนะครับกับแหลมไครเมียเนี่ย เป้าหมายเลยนะชัดเจนเลยส่วนใครหนอเนี่ยนะค่อยไปหากันเอาเองนะ แต่เป้าหมายชัดเจนเลยคือเพื่อต้องการให้สงครามนะในยูเครนระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยืดเยื้อบานปลายออกไปนะไม่ต้องการสันติภาพ นะต้องการนะครับให้รัสเซียนะขัดแย้งกับทางด้านยุโรปต่อไปนะครับไม่มีก๊าซใช้ในยุโรปต่อไปนะครับนี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเป็นเป้าหมายของใครไม่ทราบแต่เป็นเป้าหมายที่ไม่ดีที่เห็นชัดเจน นะอาจต้องการยั่วยุนะให้รัสเซียนะครับใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับในยูเครน นะครับเพื่อประณามรัสเซียหรือเพื่อจะโดดเดี่ยวรัสเซียนะครับให้หนักข้อขึ้นนะครับก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น กลวิธีของรัสเซียนะครับที่จะทำเช่นนี้นะเพื่ออ้างการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับในยูเครนนะนี่คือผมมองทั้งสองแง่สองมุมนะ เผื่อหลายท่านเนี่ยนะจะคิดว่าผมเชียร์ฝั่งไหนนะก็ต้องบอกว่า ท่านต้องไปวิเคราะห์ต่อกันเองนะว่าใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์นะมากกว่ากันนะครับแต่เป้าหมายสำคัญเลยใครทำเนี่ยนะก็ไปหากันต่อไปแต่ว่าทำไปเพื่ออะไรเป้าหมายชัดเจนเพื่อให้ไม่มีการเจรจาสันติภาพนะทำไปเพื่อให้สงครามในยูเครนนี้ยืดเยื้อต่อไปนะให้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย กับยุโรปเนี่ยต่อเนื่องยาวนานต่อไปและอาจจะขยายตัวขึ้น โดยการเร่งเร้าให้รัสเซียนะครับใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนนั่นเองนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นจริงผมบอกนะครับนะสถานการณ์มันจะบานปลายและคนที่มีศักยภาพทำแบบนี้ได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีศักยภาพทางอาวุธนะทางกำลังพลสูง นะเอาแค่ ลองจับประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าการนะระเบิด ของท่อก๊าซธรรมชาตินะใต้ทะเลลึกนะก็ต้องเป็นฝีมือของคนที่ต้องมีฝีมือจริงๆนะรวมถึงการระเบิดนะสะพานที่เชื่อมรัสเซียกับแหลมไครเมียนะก็ต้องเป็นฝีมือนะครับของกลุ่มที่มีฝีมือจริงๆนะไม่ใช่กลุ่มธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเป้าหมายของคนที่ทำแบบนี้สำเร็จก็แปลว่าเขาต้องการเร่งเร้านะให้สงครามนี้ขยายตัวขึ้น และมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์อาวุธมหาประลัยนี้นะครับนะในยูเครน ซึ่งก็คือการเร่งเร้าให้รัสเซียนะครับเข้าสู่สถานการณ์นะครับที่ต้องใช้อาวุธร้ายแรงตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นลูกใหญ่ นะลูกกลางนะครับหรือว่าลูกเล็กนะแต่เป้าหมายคือต้องการให้มีการใช้นิวเคลียร์ในยูเครนนั่นเองนะชัดเจนนะครับซึ่งผมก็บอกแล้วว่า ถ้าดูตามประวัติศาสตร์นะดูจากไซเคิลวัฏจักรนะทุกอย่างนะมันก็ไหลเลื่อนนะครับไปตาม รูปแบบของมันนะซึ่งแปลว่าปีหน้านะครับสองพันยี่สิบสาม สองพันหกสิบหกเนี่ย น่าจะหนักหน่วงขึ้นนะครับการเจรจาบนโต๊ะนะจริงๆแล้วดีที่สุด การเจรจาสันติภาพนี่ดีที่สุดแต่ท่าทีท่าทางนะมีใครบางคนนี่แหละนะที่ก่อเหตุสองเรื่องราวนี้นะครับการระเบิดท่อแก๊สธรรมชาตินะที่เชื่อมระหว่างรัสเซียกับยุโรปและก็การนะระเบิดสะพานนะเชื่อมรัสเซียกับแหลมไครเมียนะชัดเจน ไม่ต้องการสันติภาพนะครับต้องการสงครามขยายตัวบานปลายนะส่วนใครเนาะที่เป็นคนทำเหตุการณ์นี้สร้างสถานการณ์นี้นะครับก็ต้องวิเคราะห์กันไปเองนะครับ เพราะว่าไม่มีหลักฐานนะว่าใครเป็นคนทำนะแต่ว่าเราต้องอ่าน นะเป้าหมายเป้าประสงค์นะครับของการดำเนินการนะก่อวินาศกรรมทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับว่าเป็นไปเพื่อไม่ต้องการสันติภาพ ไม่ต้องการพูดคุยไม่ต้องการความสงบนะแต่ต้องการสงครามขยายตัวบานปลายอย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้ฟังวิทยากร นะแล้วท่านไปพินิจพิเคราะห์นะตึกตรองกันเองนะฮะว่าใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์อย่างไรนะครับในเกมทางเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเอาละครับกลับมาสนับสนุนนะเศรษฐกิจพอเพียงในบ้านเรานะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับก็มีสินค้าพิเศษมาแนะนำกันนะครับจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับ ทำให้หลับสบายผ่อนคลายนะครับอุดมด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียมสูงและมีโอเมก้าสามนะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะครับทำจากจมูกข้าวออร์แกนิกสี่ชนิดข้าวหอมนิลข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นำไปเพาะงอกให้เกิดสารกาบ้านะครับแล้วหางสุกนำไปกระเทาะเปลือกบดซึ่งมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บำรุงสมองนะครับผ่อนคลายหลับสบายลดอาการซึมเศร้านะครับผสมงาดำแคลเซียมสูงกว่านมหกเท่าผสมงาม้อน มีโอเมก้าสามนะครับช่วยระบบภูมิคุ้มกันชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่มีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียม รสชาติหวานเล็กน้อยดื่มง่ายนะครับในช่วงโปรโมชั่นพิเศษช่องอาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ เดือนตุลาคมนี้นะครับท่านจะได้ราคาพิเศษสามกระปุกนะครับจากราคาปกติเก้าร้อยบาทเหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งสามสิบห้าบาทในพื้นที่ห่างไกลแปดสิบห้าบาทนะครับสั่งซื้อได้ที่ ผ่านนะครับทางโทรหรือแอดไลน์นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับ สั่งซื้อตั้งแต่วันนี้นะครับโปรดระบุมาจากช่องอาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ร่วมสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์และร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับมาณที่นี้และท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมในการให้สติปัญญาความรู้แก่ผู้คนในสังคมนะครับก็สามารถทำได้ตามชื่อและเลขที่บัญชีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้นะครับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดนะพูดคุยกันนะเดือนละสองครั้งในในอาทิตย์ที่สองและสี่ของเดือน นะครับเป็นการสัมมนาออนไลน์ฟรีนะครับผ่านนะระบบ Zoom Meeting ก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับโดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านผ่านเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม ท่านก็ได้รับการแจ้งเตือนนะครับนะวันเวลานะการประชุมนะครับไปถึงท่านนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ